ครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA สำหรับสมาชิกท่านใหม่ท่านเก่านะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันมาจนถึงณวันนี้นะฮะตอนนี้สมาชิกเรามีประมาณ 2,100 คนแล้วครับ <laughs> ไม่ตบมือกันหน่อยเหรอ เป้าต่อไปคือ 5,000 คนนะครับมาย้ำจุดยืนกันอีกนิดนึงมีญาติมีพี่น้องถ้าสนใจรายการเปิดให้เขาดูถ้าเขาสนใจเดี๋ยวเขากดติดตามเอาเองอย่าไปบังคับ ไม่มีซื้อสื่อโฆษณาเพราะไม่มีเงินนะครับแล้วก็ถ้าสนใจรับสื่อโฆษณาจะมี QR code ให้คุณยิงเข้าไปเป็นเพื่อนเราได้ถ้าคุณมีแอปพลิเคชัน Line นะครับหรือทักเข้ามาในเบอร์โทรศัพท์ผมก็ได้นะครับแล้วก็ ผมก็จะยิง QR code กลับไปให้นั่นแหละก็คือในนั้นมันจะมีสื่อโฆษณาแล้วก็ถ้าถ่ายงานเสร็จก็จะลงไปในนั้นเลยวันนี้เพื่อนๆมากับมีดเจ้าปัญหานะฮะ เจ้าปัญหายังไงวะ <coughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเพื่อนๆเขาถามมาว่า ครูมีด LAND เนี่ยมันมีก๊อปไหม คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะเยอะแยะมากมายเลยครับ แน่นอนฮะมีเนื้อเรื่องเรื่องราวจากอดีตจนถึงปัจจุบันลากยาวมาไม่ว่าคนนั้นจะซื้อจากอะไรเหลียงเสียงลือเล่าอ้างมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันไหมว่าวันนี้ถ้าเราจะก๊อปสินค้าเราจะก๊อปกันได้กี่แบบบ้าง มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะเราค่อยๆไล่เรียงเรื่องราวไปนะเพื่อนก็ถามว่ามีด LAND น่ะมันมีก๊อปไหมเห็นเขาบอกว่ามีก๊อปในตลาดเยอะมาก ทีนี้เราลองจะมาดูกันก่อน มีด LAND ของแท้มันเป็นยังไงวะ แล้วมีด LAND ของก๊อปเขารู้ได้ยังไงว่าก๊อปอะ ผมบอกตรงๆเลยนะ ของแท้ ผมยังไม่รู้เลย ว่ามันแท้จริงหรือเปล่าหรือของก๊อปผมก็ยังไม่รู้เลยว่าแม่งก๊อปจริงหรือเปล่า เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เรามาตามไปด้วยกันนะ เดี๋ยวเราค่อยมาจบที่มีด LAND นะฮะเราไปเรื่องของปกติก่อนนะฮะแล้วให้เราช่วยมานั่งคิดแล้ววิเคราะห์ด้วยกันเพราะอะไร เพราะผมไม่ได้ไปเบิกมันนะจากหน้าโรงงานนี่หว่าผมซื้อต่อซัพพลายเออร์ผมมาอีกทีและซัพพลายเออร์ผมเขาก็ถูกเซลล์จากหลายๆบริษัทที่ประเทศจีนเอาของมาขายอีกทีเฮียแม่งก็ไม่เคยไปดูหรอกโรงงานเอาถามจริงๆอะว่ากันตรงๆว่ากันตรงๆอย่างนี้นะครับผมก็ซื้อต่อเข้ามาอีกทีนึงโดยซัพพลายเออร์ที่ผมเชื่อถือได้นะครับและซัพพลายเออร์ที่มาเนี่ยมีหลายเจ้าแล้วซัพพลายเออร์ที่เป็นมาจากฝั่งจีนน่ะต้องรับรองว่า สินค้าบางส่วนเป็นของก๊อปปี้ ก๊อปปี้จริงๆนะ ถึงผมถึงบอกไงไปดูมีด LAND เก่าๆของผมไอ้มีดเนี่ยเป็นมีดอัศจรรย์มากนะฮะมีขายในทุกกลุ่มชนชั้นเลยเข้าได้ทุกกลุ่ม เดี๋ยวเรามาตามกัน สินค้าก๊อปปี้แบบที่หนึ่ง ก๊อปแบรนด์ ยังไงวะครู นี่ไง ก๊อปแบรนด์นี่แบรนด์อะไร Spyderco มีแมงมุมตัวหนึ่งกล่องแดงขาวดำกล่องประมาณนี้เลย นี่ของแท้นะฮะแต่ของก๊อปที่เห็นนะเขาจะก๊อปแบบนี้ ก๊อปเหมือนเลยก๊อปกล่องมีก๊อปกล่องมี นะฮะ หรือบางอย่างบางสินค้า ก๊อปกล่องเปิดออกมาไม่มีรุ่น แต่เป็นแมงมุมคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ไม่มีรุ่น พอไม่มีรุ่นเทปตรงนี้จะไม่มี เพื่อนๆถามดูได้ฮะตรงนี้อันนี้คือ copy level 1มีหลายเลเวลเลย <laughs> ไอ้ label ตรงนี้จะไม่มีแต่ผมไม่มีของก๊อปในมือนะแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยแต่มีเพื่อนๆเขาให้ข้อมูลมาขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณยอดติดตามยอดซื้อขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ นี่ จะไม่มี label ติดมาแต่กล่องอย่างนี้ดูไกลๆ ถ้าคนมีวิชาดูใกล้ๆจะรู้ฮะคุณเข้าไปดูในกลุ่มของพวก Spyderco ครับเขาจะบอกเลยว่าเฮ้ยแมงมุมตัวแท้ตัวเทียมอ่ะมันยิงเลเซอร์ไม่เหมือนกันนะคนที่เขาเล่นอยู่อ่ะเขาหยิบปั๊บเขาก็รู้เลยจริงพี่จริงๆไม่ต้องมาจับดูอย่างกูด้วยกูไม่ใช่โปร กูไม่ใช่นักดูแท้เทียมด้วยผมดูจากแคตตาล็อกอ่ะผมเป็นเด็กแคตตาล็อกนะครับแต่ถ้าเพื่อนที่เขาเป็นเทพจริงๆมีจริงๆยังไม่ต้องเลยดูไกลต่องรู้เลยอ่ะพวกก๊อปอะไรอย่างเงี้ยคนอย่างนี้มีนะมึง เนี่ย ของก๊อป front มันจะไม่ตรงแบบเนี้ยมันจะแบบเหมือนก๊อปปี้เพจแล้วไปยืดๆหน่อยอ่ะแต่ประมาณเนี้ยดูไกลๆทำให้เข้าใจผิดได้ว่า ถูกไหมฮะทำให้เข้าใจผิดได้ว่ามันเป็นอันนี้แต่รุ่นอะไรไม่รู้นะไปดูเอาเองอันนี้ให้สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเป็นสินค้าก๊อปปี้นะครับแต่ว่าเขาก๊อปปี้แค่แบรนด์สินค้านะเขาไม่ได้ก๊อปรุ่นอันนี้ก๊อปปี้เลเวล1ก๊อปปี้เลเวล1มีอีกระบบหนึ่งด้วยไม่มีกล่องมีสินค้าแต่ว่าเอายี่ห้อของเขามาเนี่ยแต่ไปลงมีดอื่นยกตัวอย่างเช่น ผมมีตัวนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นมีดของ SRM นะครับวันนี้ไม่มีสินค้าอะไรมาขายมากมายอาจจะเป็นของเก่ามาเวียนนะฮะก็เอาเป็นว่าเรา ใช้สมองร่วมกันก็แล้วกันนะฮะ เป็นไงว่าใช้สมองร่วมกันก็คิดไปด้วยกันไง <laughs> อย่าฟังอย่างเดียวนักเรียนต้องคิดด้วยนะฮะ คนไทยนี่ เวลาเรียนเวลาสอนชอบให้ป้อน ป้อนป้อนแล้วก็บางทีก็ป้อนใส่ปากก็ไม่กินด้วยนะ แต่ถ้าเรียนแบบอื่นนะเขาให้คิดไม่ได้ป้อนเมืองไทยต้องป้อนต้องจับอ้าปากอ้าลูกเรียนลูกอ้ำอ้ำอ้ำกลืนลูกกลืนกลืนจำไปสอบลูกจำไปสอบ ไม่ได้ใช้ความเข้าใจอะไรเลย ถูกไหมฮะไม่ได้เขาใช้ความเข้าใจอะไรเลยเช่นเราเสียกรุงศรีปีอะไร ก็จำไปตอบถ้ากูออกคำถ้ากูเป็นคนออกข้อสอบเราเสียกรุงศรีเพราะอะไร เพราะอะไรอ่ะ เยอะแยะเลยนะ <laughs> ไปหารายละเอียดดูนะ แล้วให้แน่นะอ่านตำราประวัติศาสตร์นะประเทศเรานะเวลานั้นเหตุการณ์นั้นไปดูของอีกประเทศหนึ่งด้วย มึงดูสิมันเท่ากันไหม <laughs> มันเหมือนกันไหมวะ กูว่าไม่เหมือนอะ <laughs> พระเอกคนละตัวเลยอะเหมือนดูหนังทอมครูซแต่ดูคนละมุมอะเป็นอย่างนั้นไปกลับมามีดมันจะเป็นแบบเหมือนทรงมีดอะไรไม่รู้อะทำออกมาแล้วก็เอาแมงมุมมายิงอะ อันนี้ก็ก๊อปเลเวลหนึ่งคือดูก็เอ้ยแมงมุมแต่รุ่นไหนไม่รู้จะวางกองอยู่แล้วพวกนี้จะไม่มีกล่องอันนี้คือก๊อปแบบโบราณนะสมัยก่อนผมเคยซื้อมีดก๊อปปี้ด้วยผมบอกเลยย่อเกอร์เบอร์ วางอยู่อย่างนี้แหละจับมา200 300เล่ม350ไอ้เราเอ๊ะ อย่า350เฮ้ยมีดมือสองทำตกเพราะช่วงนั้นก็ไม่รู้ไงใครๆก็เคยโดน ลองต่อก็ดูไหมวะ พี่ผมไม่มีตังค์จริง2เล่มผมขอ500ได้ไหม มึงว่าเขาตอบว่าอะไรรู้ไหม ได้ <laughs> กูน่าจะต่อสัก2เล่ม400กูก็ว่าได้ นั่นไง ก็อย่างว่าแหละเราก็ต้องเราไม่รู้อ่ะใช่ป่ะก็ต้องมานั่งฟังดูนั่นก๊อปเลเวล1อ่ะต่อมานี่ก็ของแท้นะฮะ ก๊อปปี้เลเวล2อันนี้คือแสบสันที่สุดแล้วก็แบบ ก๊อปยันกล่องก๊อปยันรุ่น รุ่นนี้ รุ่นนี้เลย อย่างนี้เลย มีรุ่นด้วย Cold Steel เพื่อนถ่ายมาให้ดู จริง อย่างนี้เลยคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกันเลยมีคราวนั้นมีลูกค้าเขาถ่ายไอ้ Cold Steel โคบันอ่ะ เขาชั่งน้ำหนักดูงานจับดูงานเขาบอกตรงๆเลยว่าเขาซื้อของก๊อปมาแล้วเขาซื้อของแท้ที่ผมแล้วเขาเอาไปเทียบให้ผมดูอ่ะผมบอกเอ้ยผมดีขอบคุณมากพี่ขอไปเป็นความรู้นี่ไงเอามาถ่ายทอดให้เพื่อนดู Cold Steel โคบันอ่ะ นั่นแหละของก๊อปมีแต่ว่า คนขายเขาก็บอกคุณนะว่ามันของก๊อปทีนี้คุณต้องมาดูว่าเฮ้ยไอ้ก๊อปแบบนี้มันเป็นยังไงแน่นอนเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันต่อนะฮะ ก๊อปยันกล่องมีถ้าอยากรู้ถามคนขายราคาจะเป็นไงราคาก็จะต้องถูกกว่าสิใช่ไหมฮะโดยหลักการแล้วฮะถ้าเราจะออกแบบสินค้าเพื่อจะก๊อปปี้มันนะ ข้อที่หนึ่งเลยเรารู้อยู่แล้วอ่ะเราเอาเทคโนโลยีเราก๊อปเขามาไอ้เหี้ยเราไปถ่ายเอกสารเขามาเลยอ่ะ แล้วก็เอาไปเข้าโรงงานโรงงานไหนมันก็ทำมีดได้ ฉีดโมน เหมือนกันก็สร้างตัวฉีดโมนขึ้นมาฉีดโมนพลาสติกอ่ะแล้วก็ทำใบมีดขึ้นมาตัดเลเซอร์ขึ้นมาก็ใช้กระบวนการเหมือนกันเพียงแต่ว่าของที่เขาไม่ต้องลงทุนก็คือ แบรนด์สินค้าครับ เขาไม่ต้องลงทุนแบรนด์สินค้า พอเขาไม่ต้องลงทุนแบรนด์สินค้าเขาไม่ต้องแบกนี่ เขาไม่ต้องแบกที่อะไรเลยเขาเอาของเขามาดุนๆเลยอ่ะ เขาเอามาดุนๆเลยนะฮะอันนี้ไม่ได้บอกดีไม่ดีนะเราเอามาวิเคราะห์กันเฉยๆเขามาแบบนี้เขาไม่มีต้นทุนอะไรเขาไม่มีต้นทุนเรื่องแบรนด์สินค้าเขาผลิตสินค้าออกมาได้เลยแล้วเขาจำเป็นต้องแคร์อะไรมากไหมเขาไม่ต้องแคร์สินค้าออกมามันจะมี QC มาตรวจปกติโรงงานที่มันมีมาตรฐานสูงๆนะมี ISO 14000 2,000 เราว่ามันมาเลย เขาจะมี ISO 9ว่าไปนั่นแหละก็จะมี QC มาเพื่อสินค้าผลิตอันนี้ออกมา100เล่มก็จะเหมือนกัน100เล่มแล้วตัวไหนที่ตีแล้วไม่เหมือนตีตกตีแล้วเกินตีตก แต่โรงงานที่เขาไม่ได้ผ่าน ISO คือกูแค่ทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆกันน่ะแล้วกูก็บอกโลกเลยว่าของกูว่าก๊อปแน่เขาไม่จำเป็นนี่เพราะนั้นงานต้องมีคุณภาพไหม กูผลิต100แม่งชำรุด2กูก็เอาไปขายหมดอ่ะไม่รู้ล่ะโรงงานกูเอาหมดขายหมดอ่ะกูไม่สนใจหรอกกูไม่ต้องแบกอะไรนี่ กูไม่ต้องแบกชื่อเสียงเขาด้วยนี่กูก๊อปเขาอ่ะแบกอะไรอ่ะพอไม่ต้องก๊อปไม่ต้องแบกต้นทุนมาถูกไหมถูกแล้วขายอ่ะอยากขายดีทำไง ขายถูกดิสัตว์ ถ้านั่งมึงเปิดตัวซะว่าก๊อปปี้ขนาดนั้นนะก็ถูกให้มันหลุดโลกไปเลยไหมเผื่อคนเขาอยากจะได้ไปเล่นก่อนอ่ะมันก็มีแนวคิดของเขานะฮะ นะอันนี้ถ้าผมจะก๊อปนะผมจะเล่นอย่างนี้เลย ผมยิงตัวเลย ไหนๆกูก๊อปแล้วนี่กูปั๊ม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 มาเลยจะยิงเลเซอร์เหลื่อมเลยทั้งแม่งขายแม่งเลยหมดอ่ะเนี่ยเอาหนังยางมัดไว้แล้วกูก็ขายไปอ่ะขายถูกๆอ่ะ อย่างน้อยกรุณาบอกเขาหน่อยพี่ มีสำเนาอะไรเงี้ยคนที่เขามาเล่นเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าไอ้นี่มันแต่พวกเนี้ย มันจะทำให้ เกิดการฟ้องร้องกันได้นะทางด้านของแบรนด์สินค้าหรือบริษัทที่เขาผลิตคู่ขนานกันนะก็มันเหมือนคุณลอกเขาว่าแล้วทำให้คุณได้ของไปคุณภาพนึงอ่ะอาจจะดีกว่าไอ้นี่ก็ได้นะแต่มันไม่ใช่คุณภาพของอันเนี้ยที่เขาเปิดตลาดอ่ะมันเป็นของคุณภาพนึงอาจจะดีกว่าก็ได้นะผมไม่บอกว่ามันแย่นะคุณก็ดูตามต้นทุนการผลิตเอาก็แล้วกันว่ามันจะดีได้ไหมอ่ะ ใช่ไหมนี่อีกประเภทหนึ่ง มีก๊อปประเภทไหนอีกอะ ก๊อปประเภทที่3คิดไปเอง คิดไปเองเป็นไงวะครู คุณเคยเห็นไฟฉายยี่ห้อฟีนิกซ์ไหม ทำไมทำอย่างนั้นนะอ้าวเคยเห็นยี่ห้อไฟฉายฟีนิกซ์ปะล่ะ ฟีนิกซ์สีอะไร ดำส้ม ใช่ไหมไปดูก่อนไปดูอย่าเพิ่งเฉลย ฟีนิกซ์สีอะไร FENIX ไฟฉายยี่ห้อฟีนิกซ์ ดำส้ม มีลูกค้ามาที่ร้าน พี่ดูไฟฉายฟีนิกซ์หน่อย อันไหนอะครับอันเนี้ย อันนี้ประสบการณ์ขายนะเอามาแชร์กันฟังได้นะไม่ได้เอาลูกค้ามานินทานะมันเป็นกรณีศึกษาแยกกันให้ออกด้วยนะเฮ้ย ช่องกูงดดราม่านะใครโวยวายเดี๋ยวกูร้องไห้นะมึง เฮีย กูงอนด้วยนะกูงอนเก่งด้วยนะบอกนะอย่าโวยวายนะกูร้องไห้นะ อย่ามีเรื่องนะกูวิ่งเร็วนะวิ่งตามกูไม่ทันหรอกเอาดิเอาดิ ใครโวยวายมีเรื่องมาได้เลยนะ กูยกมือไหว้เลยนะกูวิ่งเร็วด้วยนะหมาก็หมาแล้วตามกูไม่ทันนะสัตว์ ปุ๊บกูร้องไห้เลยนะเว้ย เฮียเอาจริงเอาจริงลองมาล่ะ พี่ฟีนิกซ์ก๊อป ลูกค้าอันนี้มันเป็นไฟฉายแรงสูงครับแต่มันไม่ใช่ยี่ห้อฟีนิกซ์ฮะอันนี้มันยี่ห้อซูเปอร์ไฟครับ ฟีนิกซ์ก๊อปมีฟีนิกซ์แท้ไหม พี่หาฟีนิกซ์รุ่นไหนไม่รู้อ่ะไฟฉายฟีนิกซ์ เฮ้ยไฟฉายมันมีรุ่นนะเฮ้ยเดินเข้าโชว์รูมเดินเดินไปเนี่ยพี่โตโยต้าคันนี้เบิกคันนี้ เอารุ่นอะไรครับลูกค้าเอาโตโยต้าคันนึง เอาฟอร์จูเนอร์เอาโตโยต้าครับ รถมันมีรุ่น ไฟฉายมันมีรุ่น <coughs> มีดมันมีรุ่นเอารุ่นอะไร เอารุ่นอะไรทิศ เอาเรื่องมาจากแบตเตอรี่ก็ได้เอาอะไรสักอย่างอะที่ไม่ใช่แค่แบรนด์สินค้าแล้วก็เดินจากกูไป นี่คุณทำยังไงวะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ไม่ใช่ไฟฉายฟีนิกซ์นี่ไฟฉายยี่ห้อซูเปอร์ไฟ กล่องมันดำส้มเฉยๆแล้วซูเปอร์ไฟก็มีหลายรุ่นนี่เป็นสเปค product spec ของมันนะครับ ที่ร้านขายอยู่ มีอยู่3รุ่น A12 A3 L5 ซูเปอร์ไฟ คิดไปเอง พี่มีมีดแมงมุมไหม พี่ของก๊อปป่ะเนี่ย ลูกค้าหารุ่นอะไรครับ หามีดแมงมุมอ่ะไม่เห็นที่เพื่อนผมมีเลย เพื่อนลูกค้ารุ่นอะไรครับ มันมีรุ่นนะอันนี้รุ่น Delica Flat WC WCBK เป็นรุ่นหนึ่งในตระกูลของ Delica งงแล้วมึงเฮียทีเนี้ยเจาะลึกงง <laughs> ไปดูก่อนครับว่าเพื่อนใช้รุ่นอะไรแล้วหารุ่นอะไรก่อนลองเข้าเว็บ Spyderco ดูนะครับแล้วลองไป search ดูเว็บ Spyderco พิมพ์อย่างนี้ลองเข้าไปศึกษาดูแล้วก็ดูราคาที่มันลงไว้เป็น MSRP ที่เป็นดอลลาร์แล้วก็คูณดอลลาร์ตอนนี้35 บาทมั้งก็จะรู้ราคาประมาณของมีดเล่มนั้นนะครับก็ลองไปดูก่อนละกัน คิดไปเองอยากรู้แหละว่ามันคืออะไรก็ลองต้องศึกษานี่ไงก็เลยมีช่องอย่างผมมาให้ดูอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย มีอีกประเภทหนึ่งอีกคิดไปเอง พี่นี่มีดแท้เปล่า แท้ครับ ผมก็บอกเลยทำที่จีนนะทำที่จีนเหรอ ใช่เนี่ยมีที่ห้อง SRM มีทำอเมริกาไหม ชื่อซาแลนมูคิดว่ามีทำอเมริกาไหม ไปอเมริกานะถึงเขาเชื้อจีนนะ เขาก็แปลงเป็นชื่อฝรั่งหมดแหละ ใช่ไหม แบบ ชื่ออะไรวะ อะไรไอนักแสดงที่เก่งจาพนม ไปฮอลลีวูดก็โทนี่จาใช่ปะแกก็ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วก็ติดชื่อนะแต่ฝีมือแกดีจริงนะผมบอกนะ เขาไปไกลได้ขนาดนั้นนะก็ต้องก็สุดยอดอะ แบบเจ็ตลีอย่างเงี้ยหลิงเจียอย่างเงี้ย ไปต่างประเทศก็เรียกเจ็ตลี แล้วซาเลนมูไปต่างประเทศมันจะมีไหมอะไม่น่านะ ไม่มีหรอกมันเป็นแบรนด์จีนก็ทำที่จีนนั่นแหละก็ต้องมาอธิบายฟังมันมีมีดแบรนด์จีนนะมันมีมีดแบรนด์นอกมันมีมีดแบรนด์นอกที่ผลิตหลายๆประเทศแต่มีดแบรนด์จีนรับรองผลิตที่จีนแน่ๆนะฮะ เข้าใจไหมคิดไปเอง อันนี้ก๊อปไหม พี่เหมือน Spyderco จัง ผมไม่เห็นแมงมุมสักตัวเลยพี่ ใช่นี่ไม่ใช่ Spyderco อันนี้มีด MC2 มีดที่ผลิตที่ร้านนะครับ แต่ดีไซน์ ผมก็ดูเขามาแล้วผมก็ชอบนะครับแล้วผมก็มาปรับแต่งหน่อยให้มันเหมาะสมกับที่ผมผลิตนะครับแล้วก็ทำเป็นมีดใบตายทำซอง Kydex ขึ้นมา เพื่อนๆดู Spyderco ใบตายเหรอพี่ไม่ใช่มันไม่ใช่ Spyderco อ้าวทำไมอะผมเห็นมันก็มีรูเหมือนกันน่ะ นั่นเนี่ยในดูรุ่นสิอันเนี้ยเป็น MC2 นะครับรุ่นใบมีด 420J2 Made in Thailand รุ่น Endura 4 นี่ไงโลโก้ลูกปลาฉลามไม่มีแมงมุมสักตัว สินค้า Made in Thailand คิดไปเองเขาไม่ได้ Copy นะครับอันนี้ไม่ใช่สำเนาด้วยมีดแท้ๆนี่แหละ เพียงแต่ดีไซน์มันอาจจะคล้ายๆกันก็เท่านั้นเอง ไม่แปลกหรอกครับไม่มีใครดีไซน์ใหม่ทั้ง เกิดมาใหม่และดีไซน์เลยไม่มีครับหลักในการดีไซน์นะครับก็จะมีหลายแบบก็จะดูงานดีไซน์ของต่างๆหลายๆค่ายเราชอบเหลี่ยมแบบนี้ไหมเราชอบ curve แบบนี้ไหมเราชอบวงกลมแบบนี้ไหมก็เอามันมารวมกันนะครับแล้วก็ประดิษฐ์งานขึ้นมาใหม่ไม่ว่างานนั้นจะเป็นนวัตกรรมใหม่หรือนวัตกรรมเก่าก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆ part เดียวไม่จบสวัสดีครับ